สวัสดีครับนะครับมื้อนี้นะครับมาเยี่ยมชมสวนทุเรียนนะครับ ในเขตอำเภอโนนสุวรรณนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เจ้าของสวนอยู่ทางนี้นะครับ ผม สวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงพ่อซื้อพ่ออย่างนอ
โยธินครับผม
พ่อโยธินเนาะ
ครับผม
พ่อโยธินอยู่บ้านหยังครับ
อยู่ไร่สมบูรณ์ครับ
ไร่สมบูรณ์ตำบล
โนนสุวรรณโนนสุวรรณครับ
โนนสุวรรณอำเภอโนนสุวรรณเนาะ
ครับผมจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ ตอนนี้ปลูกทุเรียนทั้งเบิดจักต้นครับตอนนี้รวมๆแล้ว
สิประมาณ500ครับ
500ต้นเนาะ
ครับผม
มีอายุจักปีเนี่ยครับที่ปลูกอยู่ตอนนี้
มี หกหกห้า6 ปี5 4 ปีนี่แหละครับ
6 ปีกับ4 ปีเนาะ
ครับครับ จะชนปี
จะชนปี
นำครับมันหลายรุ่นครับผม
มันหลายรุ่นเนาะ
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้มาเบิ่งแปลงที่เพิ่นเพิ่งปลูกใหม่ยังบ่ถึงปีนะครับแปลงที่อยู่ฝั่งนี้นะครับเป็นแปลงที่ยังบ่ถึงปีนะครับแต่ว่าอีกแปลงทางขวามือนี่คือประมาณ
จะเข้าปีสองครับ
จะ เข้าปี
ครับ
2นะครับตัวนี้เป็นทุเรียนหมอนทอง ทั้งเบิดนะครับเนาะ
ครับผมส่วนมากจะเน้นหมอนทอง
อ๋อ ธรรมดาไอ้เลือกพันธุ์มาปลูกนี่เป็นต้นใหญ่อยู่บ่ครับหรือต้นน้อย
ก็ มันก็มี ใหญ่ก็มีครับน้อยก็เอามาลองเล็กน้อยครับสองสามต้น
อ๋อ ซื้อเอาตัวไหนมันดีกว่ากันเอาต้นใหญ่กับต้นน้อยมาปลูก
ผมว่าต้นใหญ่มันจะ รอดมากกว่าครับ
รอดแล้วก็โตเร็วกว่าบ่
ครับผม
อ๋อ ก็คือลักษณะการเลือกพันธุ์เขาเลือกจังไดครับเบิ่งแล้วที่เลือกมาปลูกเนี่ย
มันก็แล้วแต่ผู้มักเนาะครับผมก็มักกระโดงครับ
ครับ เอาพันธุ์กระโดงบ่
ครับผม
อ๋อ
บางคนก็มักแผงข้าง
ครับ
ครับ
บ่ฮู้ว่ากระโดงกับข่างถ้าความคิดของพ่อนี่ตัวไหนน่าจะดีกว่ากัน
<laughs> บอกบ่ถูกคือกันครับผมว่ามันง่าหลาย
อ๋อ
มันเป็นทรงพุ่มดี
ทรงมันงามเนาะ
ครับผม
ก็แล้วแต่คนมักเนาะ
แล้วแต่คนมักครับ
กระโดงกับกิ่งข่างครับมันก็มีอยู่2อย่างนั่นแหละที่เลือกแต่ว่าพ่อเพิ่นเลือกกิ่งกระโดง
ครับ ครับผม
มาปลูกนะครับตัวนี้น่าจะปลูกประมาณเดือนใดตัวนี้นะครับ
ผมก็จำเดือนบ่ได้แต่ว่าเกือบจะถึงปีแล้วเนาะครับ
เกือบจะถึงปีเนาะ
ครับ
ต้นปลายฝนบ่
ครับผม
ปลายฝน วันนี้ลักษณะการดูแลเฮาดูแลจังไดครับเนี่ยหลังจากปลูกแล้วนะครับตัวนี้
ก็ รดน้ำฉีดบำรุงนี่แหละครับ
คือขอให้น้ำอย่าขาดเนาะครับเนาะ
ใส่ปุ๋ยแหน่ ครับผม
การใส่ปุ๋ยมันใส่ลักษณะใส่ เดือนหนึ่งใส่ยักเทื่อครับ
มันก็ เบิ่งเดือนหนึ่งก็ประมาณสองเทื่อ
ประมาณ2เทื่อเนาะ
ครับผม
ก็คือ15มื้อใส่เทื่อหนึ่งนะครับ
ครับผม
แล้วก็พ่นยา กับพ่นตามรอบมันบ่ครับ
ครับครับผม
สังเกตจังไดครับวิธีการพ่นยาแมลงครับ
มันช่วงมันจะออกเขาเอิ้นอิหยังล่ะ
สมมุติปีออกมาบ่
ครับผม
ปีแดงๆออกมาบ่
ครับผม
ก็เริ่มฉีดเลยเห็นบ่ครับ
เริ่มฉีดครับ
อ๋อ
กับใบอ่อนฉีดอีก
ครับก็คือฉีดยาไปเรื่อยจนใบมันเริ่มแก่บ่ค่อยเศร้าค่อยเศร้า
ครับผม ครับ
อ๋อ
มันก็แล้วแต่คนเนาะบางคนก็เอาแบบอิหยังก็ ฉีดให้มันแก่เร็วนะครับ จะบ่ได้ฉีดยาบ่อย
อ๋อ บางคนก็ไปเร่งให้มันแก่เร็วพร้อม
ครับผม
ก็คือการฉีดยาแมลงก็คือ ฉีดตั้งแต่มันแตกใบอ่อนออกมา จนใบมันแก่นะครับแต่ผู้ลางคนเพิ่นก็ใช้เทคนิคก็คือเฮ็ดให้ใบมันแก่เร็วๆแมลงจังซี่เขากินบ่ได้จังซี่เนาะพ่อเนาะ
ครับก็บ่ได้เปลืองยานะครับ
บ่ได้เปลืองยา <laughs> ไปฉีดบ่อยเนาะ
ครับบ่ได้ฉีดบ่อย ครับผม
นะครับก็คือเทคนิคของพ่อคือการให้ปุ๋ยคือให้สองเทื่อเดือนหนึ่งทุก15มื้อใส่เทื่อหนึ่งเนาะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ปุ๋ยที่ใส่ปุ๋ยหยังครับตัวแปลงตัวนี้
ก็เขาแก้วครับจะเน้นเขาแก้ว
อ๋อเขาแก้วโดยตลอดเลยแม่นบ่
ครับผม
อ๋อแปลงนี้เพิ่นใส่เขาแก้วตลอดนะครับทั้งทุกแปลงเลยแม่นบ่พ่อ
ครับผมทุกแปลง
ทั้งแปลง6 ปี5 ปีกับเขาแก้วเบิดเลยแม่นบ่
เขาแก้วครับ
อ๋อ ตัวนี้เป็นทุเรียนนะครับยังบ่ถึงปีนะครับปีกว่าๆนะครับ เสมอ แต่ว่าในจังหวะที่เพิ่นปลูกทุเรียนอยู่เพิ่นก็ปลูกพืชแซมนำนะครับ
มีแนวแซว
เป็นมันนะครับเพราะว่าทุเรียนมันยังสร้างรายได้ให้เพิ่นบ่ได้นะครับก็ต้องเอาตัวมันนี่เป็นตัวเลี้ยงก่อนนะครับขุดมันเพื่อมาซื้อยาซื้อปุ๋ยใส่ทุเรียนเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
นะครับเพราะว่าทุเรียนยังต้นน้อยอยู่
ยังว่าได้ผลผลิตอยู่
<laughs> ก็ต้อง ผลผลิตยังบ่ได้ก็เลยต้องเอาตัวนี้มาเลี้ยงมันก่อนนะครับ
ยังอาศัยพืชล้มลุกอยู่
นะครับเสมอดีแห้งครับตัวนี้นะครับ นะครับ เพราะว่าเทคนิคสำคัญของการปลูกทุเรียนคืออหย่างครับหัวใจสำคัญคือเรื่องหยังเนี่ย
ดูแลครับ
การดูแลรักษาการจัดการเนาะ
ครับผม
ครับการจัดการเรื่องปุ๋ยเรื่องยาแล้วก็น้ำบ่
ปุ๋ยยา ครับผม
ธรรมดาการให้น้ำนะครับบัดนี้พ่อให้จังไดตัวนี้
น้ำก็ ให้เพราะมันชื้น เพราะหน้าบ่แห้งครับถ้าฝนตกเราก็แต่ว่าหน้าแห้งก็พรมเพราะบ่ได้พรมนาน
อ๋อแต่ว่าบ่ได้กำหนดว่ามื้อนี้ใส่จักนาทีบ่ได้กำหนดเนาะ
บ่ครับ
ก็คือสังเกตดินสังเกตทุเรียนเฮา
ถ้าวาง ครับผม
อ๋อ
ตอนนี้หน้าฝนยังรดง่ายอยู่ครับหน้าแล้งเราก็จะ รด หลายนาทีกว่านี้อยู่ครับ
อ๋อหน้าฝนดินมันเปียกอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
ครับก็รดให้บ่ต้องรดให้หลายปานใด
บ่ต้องให้หลายปานใด
แต่ว่า ถ้ามาเน้นน้ำนี่คือเน้นหน้าแล้ง
ครับ
คือขาดบ่ได้เลยเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับ ก็คือโดยสรุปพ่อการดูแลของพ่อเพิ่นก็คือ หัวใจสำคัญก็คือการจัดการเนาะ
ครับ
การจัดการก็มีเรื่องปุ๋ยครับปุ๋ยก็คือเพิ่นใส่15มื้อใส่เทื่อนึงนะครับเดือนหนึงคือใส่2เทื่อ นะครับแล้วก็ยากำจัดแมลงนะครับเพิ่นก็ฉีดตั้งแต่แตกใบอ่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
แตกใบอ่อนเริ่มปีออกมาเพิ่นก็เริ่มฉีดจนใบมันแก่แล้วเพราะว่าเพลี้ยบ่สามารถ สิกินใบแก่ของใบทุเรียนได้นะครับสำคัญคือตอนมันสิกินใบอ่อน
ครับผม
ครับคือใบมันแก่แล้วมันบ่สามารถเข้าทำลายได้
ครับ
พ่อก็สิฉีดจนกว่าใบมันแก่แต่ว่าบางคนเพิ่นก็ใช้เทคนิคคือเร่งใบให้มันแก่เร็วขึ้น
ครับ
มันก็สิลดปริมาณการฉีดยาลง
ครับ
นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องน้ำเรื่องน้ำคือพ่อเพิ่นบ่ได้ fix เวลาคือดูดินเป็นหลักเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ก็คือถ้าหน้าฝนจังซี่ก็บ่ได้ซีเรียสเพราะฝนมันตกอยู่แล้ว
ครับ
แต่มา fix หนักๆจริงๆคือหน้าแล้ง
หน้าแล้ง
นะครับก็คือให้น้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของต้นทุเรียนคือการให้น้ำก็ต้องดูดินของเฮา
ครับ
นะครับว่าพอหรือขาดเนาะ
ครับ
นะครับ นะครับกำลังแตกใบอ่อนแตกดีนะครับ ตัวนี้นี่แหละช่วงนี้แหละช่วงกำลังต้องดูแลรักษาใบนะครับ เพื่อให้บ่ให้แมลงมากินนะครับ ช่วงนี้ เป็นช่วงอันตรายเลยนะครับ ทุเรียนเริ่มปลิใบออกมาก็คือเริ่มฉีดป้องกันไว้แล้ว นะครับ ที่หันมาเบิ่งนะครับ ตัวนี้ทุเรียนกำลังสิเข้าปี2นะครับพ่อนะครับ ตัวนี้
เสียหาย
ครับ ตัวนี้ปลูกก่อนนะพ่อเนาะ ปลูกก่อนประมาณปีหนึ่ง
ครับผม
นะครับ ตัวนี้นะครับ คือต้นเสมอสม่ำเสมอดี แต่ว่าการจัดการขาดอยู่นิดนึงก็คือไอ้ตอนพ่อปลูกตอนนั้นพ่อบ่ได้คูนแมันบ่พ่อ
บ่ ได้คูนเหง้าครับ
บ่ได้คูนเงาครับ บ่ได้คูนเงามันก็เลยเวลาฝนตกอ่ะครับ
มีปัญหา
มีปัญหาน้ำมันสิขังพอมันขังแล้วปุ๊บ ก็เฮ็ดให้ใบมันเหลืองมันเนาะพ่อ
ใบเหลืองครับ
ใบเหลืองแล้วบางต้น
เป็นโรครา
เป็นโรคราหากเน่าก็ตายตรงนี้ซ่อมนะครับตัวนี้พ่อเพิ่นก็คูนเขาที่หลัง
ของที่หลังมีปัญหามันจะดูบ่งาม
ธรรมดาถ้า
มันจะเป็นหลุมครับ
<laughs>
รดน้ำไปก็จะมีปัญหา
ก็คือธรรมดาแล้วมันสิต่ำกว่านี้แมันบ่พ่อ
ครับ
ตอนต้นปลูกนั่นดินสิเป็นหล่มเลยเนาะ
ครับเป็น
เวลาน้ำฝนตกหรือฝนตกต่อเนื่องนี่ดินน้ำสิขังเลย พอน้ำขังและ ใบมันสิเหลืองแมันบ่พ่อ
ใบเหลือง
ใบเหลืองแล้วเป็นโรคแล้วก็รากเน่าโคนเน่าเฮ็ดให้ต้นทุเรียนบางต้นมันต้านทานบ่ได้มันก็ตาย
มีตาย
เฮ็ด
มีตายพร้อมครับ
ให้มีตายพร้อมเฮ็ดให้เกิดการซ่อมนะครับ ตัวนี้คือพอหูจุดมันแล้วบัดนี้นะครับ
ครับ
พ่อก็เลยเอามาประยุกต์ใส่กับอีกแปลงหนึ่งคือแปลงใหม่แปลงที่ผมถ่ายเบิ่งให้เบิ่งบางหันนี่นะครับตัวนั้นคือถูกหลักการละคือคูนโค่นก่อนเนาะ
ครับ ครับผม
บ่ให้น้ำค้างเวลาฝนตก นะครับมันที่
ทุเรียนจะเดินดีกว่ากัน
รากจะเดินดีแล้วก็แตกยอดดีกว่ากัน นะครับ แต่ว่า ต้นก็ถือว่าเสมอดีอยู่ครับบ่ถึง 2 ปีสิเข้า2 ปีถือว่าใหญ่เลยครับนี่นะครับยังถือว่าดีอยู่นะครับ ตัวนี้พ่อก็ปลูกข้าวโพดแซมเพื่อกันนะครับ ตัวนี้ สร้างรายได้เป็นค่าปุ๋ยค่ายาไปก่อนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็รบกวนเวลานะครับพ่อโยเพียงเท่านี้ก่อนนะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
ก็ขอบคุณพ่อนะครับที่เสียสละเวลาพามาเบิ่งสวนขอบคุณครับพ่อครับขอบคุณครับสวัสดีคัรับ
ครับผมครับครับ คร บผมครับผมครับ
ครับผมครับ